สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมว่าภูมิแซ่ตั้ง วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นภาพพุทธนะครับ ศิลปะทรวดีปางประธานพรองค์นั่งมีรัศมีแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับน้ำหนักองค์นี้นะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ หนักถึง 2,753 กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ส่วนมากก้อนธรรมชาติหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับ ก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติ ซึ่งหนักไม่ต่ำกว่าโลครึ่งคือ 7,000 กว่ากะรัตถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้เห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับทั่วองค์เลยนะครับ แล้วข้อสำคัญองค์นี้นะครับนี่เนี่ยนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสด้วยนะครับ ถือว่าหาไม่มีแล้วนะครับ อดีตผมโชคดีนะครับ ที่ซื้อก้อนพลอยทับทิมสตาร์ ธรรมชาติก้อนนี้มาได้ถึงแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ถือว่าเป็นพระพุทธศิลปะทรวดีนะครับ ปางประธานพรองค์นั่งมีรัศมีที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ส่วนฐานหยงนี่นะครับเรียนผู้ชมนะครับหนักถึง 5,178 กะรัตนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมมาชมพระพุทธ ศิลปะทรวดีปางประธานพรองค์นั่งผมองค์นี้นะครับ ที่มีรัศมีที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ธรรมชาติถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ จะพบกับฟานลังการผมยังมีภาพพันต่างๆนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีอีกไม่ต่ำกว่า60 องค์นะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลก2ก้อนนะครับ แล้วก็ยังมีเม็ดไพลินสตาร์นะทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลก1เม็ดนะครับอลังการมากครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับและข้อสำคัญผมจะบอกข่าวดีนะครับเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งอย่าลืมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีนำคลิปวิดีโอตามที่ผมเรียนผู้ชมค่าต่างๆของผมที่แกะด้วยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไปให้มหาเศรษฐีดูเท่านั้นเองนะครับเขาถูกใจเขาเชิญนะครับผมให้คุณผู้ชม 3% เพราะแต่ละองค์ราคาสูงเป็น10 ล้านหลาย10 ล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านบางองค์เป็นพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลแล้วก็สำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างบทคุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างบทกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ 071179 และ 0961978944 ผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนเห็นไหมครับ พระพุทธนี่นะครับศิลปะทวารวดีปางประทานพรองค์นั่งนี่นะครับ มีรัศมีนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้สวยงามยิ่งนะครับ ข้อสำคัญนะครับถึงองค์ใหญ่นะครับ เนื้อก็โปร่งใสนะครับ ไม่ธรรมดาหาในโลกนี้ไม่มีนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เนื้อสวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ เห็นไหมครับเหลือบสตาร์ <laughs> ระยิบระยับ ทั่วทั้งองค์ทั้งรัศมีเลยนะครับ สวยงามยิ่งครับ พระพุทธศิลปะปางประทานพรองค์นั่งมีรัศมีแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้ของผมที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ